ขอขอบพระทัยและขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างนิ่งที่มีไมตรีจิตรัางพร้อมกันมาให้พรันเกิด มั่นสัญญาโดยประการต่างๆข้าพเจ้าขอส,สนองต่อพอรและไม่คีดิิทท้งนั้นด้วยใจจริงเช่นกันท่านทั้งหลายในปี ในที่นี้ผู้อยู่ในตาแหน่งหน้าที่สำคัญทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารย่อมทราบแก่ใจอยู่ว่าทั่วกันว่า ความมั่นคงของประเทศชาตินั้นจะเกิดมีขึ้นได้ก็ด้วยประชาชนในชาติอยู่ดีมีสุขไม่มีทุกข์ยากเข็นดังานั้นการได้ ฐานใดที่เป็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนทุกคนทุกฝ่ายจึงต้องถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องร่วมมือกันปฏิบัติแก้ไขให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำพูม่มจึงขอจึงชอบที่จะร่วมมือกันปัดเป่าแก้ไข ให้ผ่านผลนไปโดยเร็วและจัดทำโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนอย่างเช่นโครงการต่างๆที่เคยพูดไปนั้น เป็นการแนะนำไม่ให้สังการกระทาเป็นปรฤกษากัน เ,เห็นว่าเป็นประโยชน์คุ้มค่าและทำได้ก็ทำข้อสำคัญ จะต้องไม่ขัดแย้งแตกแยกกันหากจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อให้งานที่ทำอำนรลุกผลที่มีประโยชน์ ือความผาสุกข,ของประชาชนและความมัน่นคงปลอดภัยของประเทศชาติขออนุ่ อำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและศิษย์ศิษิ์จึงผุ้ปครองรักษาท่านให้ปราศจากทุกปราศจากภัยและอำนวยความสุขความเจริญแแก่ท่านทั่วกัน ทหารกติยศตรงหน้าระวังวันพิยอ ยศเลีย้ยวเอาทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญน,นายกรัะตุตรีได้กล่าวนำทรงพระชิดทรงพระเจริญสามครั้งนะครับหลังจากนั้นจะเลื่อนพระแท่นที่ประทับกลับ อย่างท้อมพระโรงหน้าชาวพนังกงานจะรัวกลับแต่ปิดพระพิสูจน์ชาวพนังกงานกระทั่งโมโหระทึกประคคมแตรฝรั่งหองอาหารเกลียดยศตรงนอกระวัง นี่คือการเสด็จออกมาหาสมาคมรับการพยาพระพรชัยมงคลค่ะ